นิทานเผากึ่มโมเรืองนางดอกหอนไกลแต่กี้แต่ก่อนยังมีโมบ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับแคมแม่น้ำและปา่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์หมบ้านแห่งนี้ ได้มีครอบครัวหนึ่งที่มีผู้คนอาศัยอยู่เฮือนหลังเดียวกันหลายคนในนั้นแม่นมีพ่อแม่มีอ้ายและเอื้อยไพยมีนางเนกับผัวของเราและยังมีลูกหลานอีกสี่หาคนอยู่มาเมื่อหนึ่งนางเนและเอื้อยไพย่ได้พากันไปถางให้ พวกเขาทั้งสองได้ลงมือถางให้จนเวลาได้ผ่านไประยะหนึ่ง mm hmm. ก็ได้ถางให้สุดให้หนึ่ง mm hmm. นางเนและเอื้อยไพยก็ได้พากันหิวขา้าวหิวน้ำพอดีฉะนั้น mm hmm. พวกเขาทั้งสองจึงได้พากกันไปพักพรและแต่งยูครัวกินยูตูบน้อยที่อยู่ในไฮนั้น ผู้เป็นเอื้อยไพยได้เป็นผู้แต่งกินทาส่วนนางนี้ก็ได้จับบังน้ําแล้วลงไปตักเอาน้ําอยู่ห้วยเมื่อเอื้อยไพยแต่งกินแล้วแล้วก็ได้นั่งท่านางนี้มากินข้าวน้ากันเอื้อยไพยได้ถ่านางนี้อยู่ดนเติบก็ว่าเห็นนางนี้มา เราจึงได้ห้องใส่นางเนวาเนเอย้ยเจ้าคือไปตักน้ำโดนแท้กินน้ำาหลายๆโบแมนสิเกิดเป็นควยแล้วบอเมื่อเอ้ยไพ่ว้าสุดก็ได้ยินเสียงควยห้องขึ้น ไผ่ได้ยินเสียงควยห้องจึงได้ยางไปเบิงพอแต่เล้าไปหอดก็ได้ตกใจแล้วเว้าขึ้นว่าปาทโทนางเนเกิดกายเป็นควยแล้วแท้ๆเอื้อยไผ่บ่หูเสิเฮ็ดแนวใดได้แต่ยืนซึงเบิงควยอยู่บิดหนึ่งควยก็ได้ห้องขึ้นอีดังนั้น จึงเหดให้เอื้อยไพ่ได้สติแล้วหล้วก็ได้แก้เอาเสือ้อที่พันอยู่ฝักผ้านั้นลงไปมัดเอาควยแล้วก็จูงมื่อเหอนนำํำพอเมื่อเมื่อฮอดเือนเ,อ,นเอื้อยไพ่ก็ได้เอิ้นหาแม่ให้ลงมาปัดกวดก้องตารางพอว่าเราจะได้เอาควยที่เราจูงมานั้นเข้ามาอยู่ ผู้เป็นแม่ก็ได้ลงมาปัดกวดก้องตารางเมื่อปัดกวดเหียมห้อยแล้วลูกไพ่ก็ได้จูงเอาควยนั้นมาแรงไว้เมื่อคนในครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันผู้เป็นลูกไพ่ก็ได้บอกให้ทุกคนฟังว่าควยที่นางจูงมานั้นแม่นางนี้ ที่ได้ไปทางให้น้ำกันพอญาตีพี่น้องแลสาวบ้านสาวเมืองฮู้ข่าววา่านางนี้ได้เกิดกายเป็นควายจึงได้พากกันแฮมาเบิงแล้วพวกเขาก็ได้ล้มกันวา่าเรื่องที่นางนี้ได้เกิดกายเป็นควายนี้มันแมนเลืองเคตเลืองขวงจะแพ้บ้านจะแพ้เฮือน จึงจำเป็นที่จะต้องข่าคว้ยตัวนี้ทิ่มจึงสิแล้วเมื่อได้ยินแนวนั้นผู้เป็นพอก็ได้จับขวนลงมาเพื่อสิข,าข่าควยให้ตายแต่ว่าค้วยตัวนั้นก็ได้ห้องขอพอให้ข่าตนเพราะว่าตนเองนั้นแม่นางนี้ผู้ที่เป็นลูกสาวของพอ ดังนั้นจึงเฮตให้ผู้เป็นพอ่อข่าควายตัวนั้นบบลงแล้วแล้วก็ได้จับเอาขวนกกับขึ้นเฮือนไปเมื่อต่อมาผู้เป็นออ้ก็ได้จับเอาขวนลงมาเพื่อสิขาควายแต่แล้วลาวก็บอกก้า,า่าจึงได้สั่งให้ผัวของนางนี้ เป็นผููลงมือฆ่าแทนเมื่อเห็นผู้เป็นอ้ายเมียของตนสั่งแนวนั้นแล้วทางพวกสาวบ้านสาวเมืองก็บังคับให้่าอีกดังนั้นพวกของนางเนีก็ได้ตัดสินใจจับออกขวนแล้วลงมือฆ่าคว้ยตัวนั่นตาย พอเมื่อควยตายแล้วก็ได้ปาดเอาสิ้นควยไปคัวกินเห็ดทั้งแกงทั้งอบทั้งปิ้งแต่บอว่าจะแกงอบปิ้งด่นปานใดสิ้นกระบรสุกกินบอดใดดังนั้นผัวของนางนี้จึงได้ตัดสิ้นใส่บงังแล้วแบกไปขายให้กับสาวบ้านใต้บ้านเหนือเมื่อมีคนมาถามซื้อ บางซีนก็ได้ตอบขึ้นว่าบอให้ซื้อพ่อเป็นบางซีนนางนี้พอได้ยินแนวนั้นก็บ่มีไผ่ค้นใดกล้าซื้อผัวของนางนี้จึงได้แบกบางซีนนั้นกลับคืนมเมื่อเฮือนในเวลาที่กําลังเดินทางกลับเมือนนั้นผัวของนางนี้ก็ได้คิดขึ้นว่า โอ้สิ่นที่อยู่ในบังนี้กินก็กินบ่อใดขายก็ขายบาย่อใดแล้วเหาสีเอาไว้เห็ดหยังเมื่อคิดได้แนวนั้นเราจึงได้ถอกสิ่นที่อยู่ในบังทิมอยู่ทีบวกน้ำกลางทางวันเวลาผ่านไปดนนานอยู่แคมบวกน้ำนั้น ก็ได้เกิดมีต้นดอกหอนไก่เกิดขึ้นดอกหอนไก่นั้นได้ออกดอกเป็นสีแดงมีขัวมูดงามดังนั้นคนทั้งหลายจึงได้เอาดอกหอนไกมาปลูกไว้ในสวนในไฮและยังได้นำเอาดอกหอนไกมาประดับใส่พิธีเลี้ยงมนพิธีเฮตบุญป,ปีใหม่นอกจากนั้น ยังได้น้ำออดดอกหอนไก่มาเสียบใส่ประตูเล่าเขา้าเพื่อเฮียกเอิ้นเอาขวนมาอยู่กับเล่ากับเนียตามควมเสือที่มีมาได้ดวนนานนับตั้งแต่นั้นมาสนเผ่าคื่อมุจึงนิยมปลูกดอกหอนไก่และใส้ดอกหอนไก่ในพิธีทางฮีตคองและควมเสือดังนั้น ดอกหอนไก่จึงได้กลายเป็นดอกไม้ประจำสนุนเพาคึมโมตลอดมา